ที่ฉะเชิงเทราค่ะเขามีการกำหนดแผนเพื่อประชาสัมพันธ์การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขรวมไปถึงประชาชนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ค่ะ นายแพทย์สมบัติทั่งทองนะคะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราประธานโคทีมฝ่ายประชาสัมพันธ์วัคซีนโควิด สิบเก้า ฉะเชิงเทราได้ประชุมกำหนดแผนประชาสัมพันธ์ในการฉีดวัคซีนโดยมีนางสาวจุลภาชลัยเถียนนะคะผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทราคณะทำงานและเจ้าหน้าที่สำนักงาน สาธารณสุขจังหวัดเข้าร่วมประชุมซึ่งทางด้านท่านรองนายแพทย์นะคะท่านก็บอกว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานฝ่ายประชาสัมพันธ์เพื่อขับเคลื่อนประชาสัมพันธ์สื่อสารเผยแพร่ประชาสัมพันธ์โดยได้ร่วมกันจัดทำแผนและก็กลไกการสื่อสารประชาสัมพันธ์ความรู้เรื่องโรคการให้บริการเฝ้าระวังและการตรวจสอบข่าวเกี่ยวกับการให้บริการและการโต้ข่าวซึ่งก็สร้างความเข้าใจให้แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายและยังได้มีการเชิญชวนนะคะบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขและประชาชนชาวจังหวัดฉะเชิงเทราให้ใช้แอปพลิเคชันเพราะหมอพร้อมนะคะหรือว่า ไลน์ Official Account หมอพร้อมนอกจากจะให้ข้อมูลด้านสุขภาพโดยทั่วๆไปแล้วก็ยังได้เพิ่มฟังก์ชันในการอำนวยความสะดวกในการรับการฉีดวัคซีนอย่างเช่นการแจ้งเตือนประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงว่ามีรายชื่อในกลุ่มที่รับวัคซีนเป็นกลุ่มแรกการเลือกสถานที่รับการฉีดวัคซีนและนันวันนัดหมายรวมทั้งติดตามอาการไม่พึงประสงค์นะคะตลอดจนมีระบบนัดแจ้งเตือนการรับการฉีดวัคซีนในเข็มที่สองเพื่อให้การรับการฉีดวัคซีนนั้นมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้น